เคครับ
กลับมาครับ
ใช่กี้ผมไปดูสถิติให้แล้วนะ ก็สถิตินะครับ ทีมสีฟ้าที่บอกว่าชนะแน่นอนเนี่ย ไม่แน่นอนนะ
เคยแพ้มาแล้ว
ทีมสีฟ้าเคยแพ้อยู่แมตช์หนึ่งนั่นคือไนท์อีเกิลเจอกับอนุบิดครับ
ครับผม
วันนั้นในอนุบิดอยู่สีฟ้าไนท์อีเกิลอยู่สีส้มนะครับไนท์อีเกิลเป็นฝ่ายชนะอนุบิดนะ
ใช่ฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นคำที่ว่าสีฟ้าชนะเปิด 100% เนี่ยใช้ไม่ได้ครับ
แต่ว่าตั้งแต่แมตช์นั้นเป็นต้นมา
แต่ชนะแน่นอนเนี่ยใช้ได้นะ แต่ในขณะเดียวกันตากะที่บอกว่าทีมที่ได้ ชนะเกมแรกเนี่ยชนะแน่นอน
ครับผม
อันนี้ 100% ครับ จนถึงวันนี้นะ จนถึงวันนี้นะครับ ทีมที่ ชนะเกมแรกยังชนะอยู่ 100% นะ แต่ว่าทีมสีฟ้าครับ
ชนะแน่นอน
ชนะไม่ 100% นะ
แต่ดูย้อนแย้งก็ไม่รู้นะ
นะไม่ 100% นะ
ดูมันย้อนกัน
มันมีอยู่เกมนึงเกมไนท์อีเกิลน่ะไนท์อีเกิลอยู่สีส้ม
ครับ
แล้วก็อนุบิดอยู่สีฟ้า อนุบิดแพ้ไปนะฮะ
ตั้งแต่ที่อนุบิดแพ้ไปครั้งนั้นยังไม่มีใครที่อยู่สีส้มชนะเลยนะ
ก็อยากชนะ ถูกต้องนะ
ครับผมสีฟ้ายังคงชนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอด
ใช่ครับนะ ก็คือเกมนี้เนี่ย ทีมสีฟ้าอาจจะแพ้ก็ได้นะ ถ้าเรายึดจากตรรกะนั้นนะครับนี่
ครับผม ครับ
นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะ IG อาจจะแพ้ก็ได้ครับ นะฮะไอรอนแมนนี่มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ขอโทษครับ โลโก้ไอรอนแมนมันสีฟ้านะ ลองดูดีๆ
ครับผม เราเริ่มโยงไปมั่ว
นะโลโก้ไอรอนแมนมันสีฟ้านะ ดังนั้นพลังสีฟ้ามันอาจจะโดนโลโก้สีฟ้าของไอรอนแมนเนี่ยดูดไปก็ได้นะ
ครับผม
ทำให้มันเกิดขึ้นนะ อันนี้ไม่รู้
ทฤษฎีสมคบคิดสุดๆนะ
ไปดูกัน นะมาแล้วการแข่งขันเริ่มแล้วนะ นี่ครับ
แต่ที่3เป็นฮิมเมดอฟนะระหว่างInsidious Gaming หรือ IG ของเรานั่นเองแล้วเจอกับโยไอรอนแมนหรือ
ใช่ครับ ในนี้ โยไอรอนแมนโลโก้ยังไม่มีนะ แต่ในเพจเรามีโลโก้นะ ไปดูได้เป็นรูปคล้ายล็อกแมนอ่ะไอรอนแมนนะ สีฟ้า
กับ
นะฮะสีฟ้าแหลมเลย ครับฉากนี้ครับฮิมเมสดอฟครับ
<laughs>
IG อยู่ด้านบนครับทางด้านของไอรอนแมนอยู่ด้านล่าง
ครับผม
รถถังที่ใช้นะ ทั้งคู่มี AMX 50 100 อยู่ฝั่งละ 3 คันครับ
เหมือนกันหมดเลยนะ
แล้วก็ทางด้านของ มี 110 อยู่ครับ 1 คันนี้เหมือนกันนะ ที่ดึงเท่ากัน แต่ว่าแตกต่างกันที่ ทีม ไอรอนแมนเนี่ยเขามี KV5 ครับ ในขณะที่ทางด้านของ IG เนี่ยมี S3 ครับ
ครับผม
S3 มาเทียบ S3 กับ KV5 นะ S3 นี่หน้าแข็งนะ หน้า S3 นี่แข็งมากครับ ในขณะที่ KV เนี่ยแข็งทั้งตัวเลยนะ แข็งปักเลยนะหน้า KV เนี่ยแข็งครับ
ดู
จุดอ่อน KV5 อยู่ที่นมมันครับ
ครับผม
ตรงที่มันเป็นถังน้ำมันนะคือจุดอ่อนของมันเท่านั้นครับ แต่รถถังทั้งคันนี้มันแข็งมาก แต่ปืนเนี่ยค่อนข้างจะนี่หน่อยๆนะ ถ้าเทียบปืนครับ S3 นั้นมีภาษีปืนดีกว่านะ แต่ว่า KV มันแข็งครับแข็งทั้งคันเลยแข็งปักเลยนะ ปึงปังเลยเหมือนกินไวก้ามาประมาณนั้นนะแข็งมากครับร่างกายแข็งแรงนะเหมือนสเต็ง99อะไรมานี่เหมือนด็อกบ้าพูดง่ายๆนะเหมือนเอ็กเซียนผสมด็อกบ้าเนี่ยครับนะ
ครับผม ครับ แข็งสุดๆฮะ
อย่างกับแข็งครับแข็งมากนะ เนี่ยครับ แล้วก็ IG ครับเหมือนสูตรเดิมเลยนะ ฮะ ก็เข็นมาด้านบนเหมือนกันเข็นรถถังขึ้นภูเขามาครับนะ
สเกลไปเจอกันเองไม่
ครับ
พยายามยิงเลย
<laughs> มีคนบอกว่าจุดอ่อนอยู่ที่ป้อม R2D2 Star Wars นะบางคนก็เรียกว่านมนะมีคุณนิพัฒน์บอกว่า KV แข็งกว่ายิงรัวกว่า S3 จุดอ่อนอยู่ที่ด้าน ข้างหน้าอยู่ที่ข้างหน้านะมีดีที่ด้านหน้าเพราะว่ามี Space Armor นะ
Space Armor
ครับเป็น Armor อวกาศแล้ว
ช่องว่างอะช่องว่าง
เป็นศัพท์ของเขานะครับตามนั้นนะครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพรสมุยคุณนิติพัฒน์และก็คุณนายหอยขมด้วยครับ
ครับผม
นะ <laughs> นี่ครับนะ KV5 นี่น่าเสียดายนะผมไม่มีโอกาสได้ใช้ครับเพราะมันเลิกขายไปแล้วครับเลิกผลิตไปแล้วนะมันโหดไปครับเขาเลยเลิกขายครับนะ
แล้ว
KV5 นะเขาไม่ขายแล้วนะ
ทาง Insidious ไม่ Insidious ทาง yoe IRONMEN นี่โดนเก็บสเกลไปแล้วหนึ่งคันนะแต่ตอนนี้เหมือนเจอกันอยู่
ครับ ก็ IG ก็เหมือนกันนะแล้วนี่มาดู KV ครับดู KV ครับ
โดนล้อมโดนล้อม
KV มาตุยตูด S3 ครับ KV ยิงเร็วกว่านี่ครับ1ที275 damage ครับแล้วถอยมาชนอีก KV จังหวะนี้ KV เจอ S3 ครับแล้ว KV โดนลุมอยู่3ครับโอ้โห 3-1 แล้วก็ KV ก็ระเบิดไปครับ
ครับผมมา
เนี่ยฮะ KV ต่อให้แข็งขนาดไหนโดนลุมครับนะฮะ
แล้ว ทางตัวอื่นก็โดนยิงไปเหมือนกันนะระหว่างที่เราดูคู่เมื่อกี้อยู่ฮะ
ครับ ต่อให้แข็งแค่ไหนก็เจอพวกมากนะ ก็เรียบร้อยไปเหมือนกันครับนะ
เหลือ MX 50 100 100เหลืออยู่3คันเท่านั้นนะฮะฝั่งนั้นเสียไปแค่
ครับ
T10 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาคันเดียวเท่านั้นแล้วก็ยังเปิดฉากยิงกันอยู่นะยิงเรื่อย
ครับแล้วตอนนี้
โอ้โหโดนไปแล้ว
ทางด้านของไอรอนแมนนะเหลืออีก3คันเหลืออีก3คันเช่นเดิมแล้วก็ไปอีกแล้วเหลือแค่2คัน
ที่สำคัญคือธงโดนแคปแล้วนะฝั่ง
เนี่ย ใช่ครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้
ย่ำแย่สุดแล้ว
อยู่ไอรอนแมนครับนะจะทำให้ตะกะชัยชนะนัดแรกของเราเสียไปหรือเปล่าครับมาดูกันนะ
ครับผม ครับ
<laughs> คนไทยคุณภาษาจีนนะบอกผมคนไทยครับนะนะ
เราเป็นคนไทย ครับผม
<laughs> อ๋อพลังสีฟ้าครับสีฟ้าชนะแน่นอนนะ อู่แล้วเนี่ยเก็บไป1ศพครับแล้วนี่ฮะยูไอรอนแมนเขาเข้ามาป้องกันฐานแล้วแล้วเจออยู่โอ้เก็บไป2ครับ นี่ครับ ไอรอนแมนนะไอรอนแมนครับเหลืออีก2คันนะเหลือคู่หู
แต่ว่า
MX ครับ เจอกับ Triple MX บวก S3 ครับเนี่ย
ครับผม
ทางของ IG ครับ นะฮะ
ทางคู่นี่เสียไม่มี vision นะมองไม่เห็นกันแล้วนะไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ไหนนะพยายามไป
กับ ไม่มี vision ครับไปติดไหมติดจาน
ครับผมพยายาม ไม่ใช่พยายามจะล่อๆไปเหมือนกับว่ารู้แน่นอนว่าเขาไปเอาธงครับเพราะว่า
นะฮะ ครับ
คันล่าสุดที่ตายไปคือตายไปที่ธงครับ
ถูกต้องผมเดี๋ยวนี้คงวิเคราะห์กัน
ครับผม
นี่ขึ้นนะครับเนี่ย
มันจะไปยากอะไรว่า
<laughs>
ตายที่ธงก็อยู่ที่ธงเลยครับมันจะอยู่ไหนไกลฮะ
ครับ
นะแล้วก็เดินไปแล้วไปไม่เดินไปวิ่งไปวิ่งไปค่อยๆวิ่งไป
มันมีขาวิ่งค่อยๆเคลื่อนเนี่ยนะ
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
เคลื่อนครับนะ
รถยนต์แล่นค่อยๆแล่นไป
แล่นไปครับ
เหมือนเรือ แต่ว่าฝั่งyoe IRONMEN นี่ก็ ไม่รู้ยังไงก็เลาะไปเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะฮะ เลาะไปครับเลาะตะเข็บครับตะเข็บชายแดนครับ
แต่ถ้าเกิดแข่งกันแคปนี่แพ้แน่นอนครับ 4-2โอ้โหเราไปแล้วฝั่งนี้ถึงก่อนด้วยนะ
นะฮะ แล้วมาหมดเลยนะอ๋อ4 คันครับ
ครับผม
นะ4 คันครับ
จ้ะ
แคปฐานแน่ๆฮะมาอย่างนี้นะคงไม่จอดรออยู่หน้าฐานครับนะแล้วก็มาแคปกันครับจริงๆด้วยครับ
ครับ โอ้
แคปกัน4 คันแล้วตรงอยู่ตรงซอกตึกครับแล้วดูเวลามันวิ่งครับอย่างไวครับเวลาไวครับไวมากๆครับนะฮะ โอ้เหมือนมีโอใส่ลูกโตครับนะฮะประมาณนี้มันเร็วมากครับนะนี่ฮะมีโอลูกโตครับไปแล้วครับ
ชนะแน่นอนแล้วฮะ
78 79ฮะ80ครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของ IG ชนะไปครับด้วยคัน4คันนี้ครับแคปพองนะด้วยระบบ
ครับผม ชนะไปฮะ
นะฮะเรียบร้อยไปเลย
สีฟ้ายังใช้ได้อยู่ครับผม
ใช่ครับสีฟ้าตอนนี้
ขออีกแค่เกมเดียวเท่านั้น
2-1แล้วนะฮะ แฟนๆสีฟ้ายังอุ่นใจอยู่ครับแต่ว่าคนที่แทงสวนนะไอรอนแมนเนี่ย
ครับผม เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว
เริ่มร้อนตัวแล้วฮะเกมแรกที่เปิดตัวมาได้ดีนะครับ
ครับผม
นะเกมแรกเปิดตัวมาได้ดีซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าเกมที่2นะฮะ เริ่มแล้วครับนะผมจะดูอะไรเนี่ยผมจะดูสถิติผมก็เงิบเลยนะฮะ
ครับผม
โอเคครับ
อย่างเท่าเดิมอยู่ฮะ
ก้ามันปิดโหวตแล้วฮะถ้าให้เปิดโหวตมันก็ไปมากกว่านี้นะ
เออก็น่าจะ ครับผม ก็ ไม่พูดชื่อดีกว่ามีเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณเมื่อกี้เพิ่ม
ประมาณ 98% ครับ
ครับผม
เนี่ย ก็1,000 คนน่ะทายว่า IG 980 คนนะครับ
ครับ
ในขณะที่อีก200 คนครับทายว่าไอรอนแมนชนะนะ ไม่มี
ขึ้น top three เลยนะ
ขึ้น top three เลยครับส่งข้อมูลให้ทุกวันครับนะฮะจะแซงที่รักผมแล้วครับ
ครับผม
ขึ้น top three ไปแล้วครับจากแรกไม่ติดโผครับไปจากอันดับ7นะแคปขึ้นมาเป็น5แล้วขึ้นมานี่ top three ครับส่งข้อมูลให้ทุกวันครับ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับนะฮะตามนั้นครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอพี่กิมจิเขาวิเคราะห์นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังพี่กิมจิเขาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ พี่กิมจิครับผมว่านะครับพลังสีฟ้าเนี่ยหลังจากที่ตอนรอบแรกเนี่ยเสียไปเนี่ยมันกลับมาเลยครับค่าคอสโมมันถึง 900 9,100นะครับหลอดแตกเลยครับคุณคิดว่าไงคุณเบจิโต้ครับ
อืม ขอสู้ ครับ ครับผม ครับผมครับครับ คิดว่าเกิน 9,000 แน่นอนครับ
ครับ
ครับ
นะ
ก็เขาพูดแค่นี้
<laughs>
<laughs> ดูเขาดิเอาดูเขาดิขยับอ่ะมองหน้า
ไม่ถึงนะ คุณไม่คิดว่า เกมแรกชนะแน่นอนนี่ตะกะนี่จะใช้ได้ผลเหรอครับ มันดูขัดแย้งกันนะครับเกมแรกชนะ 100% กับทางด้านของสีฟ้าชนะแน่นอนครับ
สีฟ้าแน่นอนครับผม
ยังคิดว่าสีฟ้าอยู่นะครับ
ครับผมสีฟ้าครับสีฟ้าหรือจะเอาฮะหรือจะเอา
นะฮะ แต่ผมว่าสีฟ้าเนี่ยมันก็ไม่
เริ่มหาเรื่อง <laughs> เริ่มหาเรื่อง
100% นะครับเพราะว่ามีเกมแรกเนี่ยแพ้ไปก่อนนะเกมที่นายอีเกิลเจอกับอนุบิดครับ
ครับผม
แต่ตะกะ เกมแรกชนะแน่นอนเนี่ยมันชนะ 100% นะครับผมคิดว่าทางด้านของไอรอนแมนเนี่ยจะกลับมาได้นะอีก2เกมที่เหลือคุณคิดว่ายังไงครับ
แต่หลังจากอนุบิดแพ้ไปนี่ไม่เคยชนะอีกเลยนะครับ
เฮ้ยปาก เราไม่ตรงกันเลยนะครับ
<laughs> เริ่มเลอะเทอะแล้ว
นี่ครับกิมจิอร่อยมากครับ
ครับผมครับผม
นะครับ
แล้วเหลือจะเหลืออะไรให้ผมพูดแล้วครับเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
คุณไม่คิดว่าพลังสีฟ้าจะชนะเหรอครับมีคนเชียร์เขาตั้ง980คนครับ
ตัดเข้าโฆษณาเลยดีกว่าไหม
นะ
สีฟ้าชนะแน่นอนครับผมยังยืนยันครับผม
ครับ คุณยังยืนยันว่าสีฟ้าแต่ผมว่านะครับ
ครับผม
100% นะอาจจะชนะได้ก็ได้ครับ
ครับผม
คุณอย่าเพิ่งฟันธงไหมครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอะไรให้เกิดขึ้นได้ครับดูอย่างวันนี้ฝนยังตกเลยครับ
ครับผม
ใครจะคิดว่าฝนมันจะตกครับ
ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราตัดเข้าโฆษณาก่อนนะเดี๋ยวพบกันในช่วงที่3ช่วงสุดท้ายนะ
เสื้อผ้าซักไว้เปียกหมด